ครับ เก็บใส่หน้าเลย เอาบ่
หามากินจิหล่อนำเมฆเด้อ จิหล่อ
คือบ่เอาข้าวมากินน่ะ เขากินข้าวบ่
เราจะกินเล่น กินเลย อ้างป้าลุงนำ กินซื่อๆ อ้างพร้อม
จะซ่อนอีหยังคือมาคักแท้
เออเนาะ บางใหญ่ โอ้ เออ เนาะ คักเนาะ
เขียนร้านเกาะทางข้างเลย
เสื้อเอื้อยเพิ่น
ได้เนาะ อ๋อ
คน ประมูลเพิ่นถิ่มไว้ให้หลานใส่ เสื้อมานา
ไปถืกหยังในปากมันคือว่ามีลิปสติก
ลิปสติก ลิปสติก เราอยากทาปากเรา
เออ สิเป็นกระเทยบ่แม่
จ้ะ
เป็นผู้หญิง
เป็นหยังก็ได้
เป็นผู้หญิงบ่ เป็นบ่กระเทยเนาะ
เป็นหยังก็เบิ่งนำกันนี่แหละ
อยู่นำกันได้เนาะ อยู่นำกันนี่นะ กินก็แซ่บเลย แซ่บมัน เขาได้เวียก เวลามันได้บ่
ได้
เขาจังหับคนนะเนาะ
หับกันแล้ว จบ เรียนจบจังเอา
นัดเลยจะไปให้
จักชื่อเราได้ไปค่ะ
บัญชีก่อน
เขาโรงงานกล้องเลย
เรียนเราบ่ไหว
ทุกคนอันนั้น
มันอันนั้น
มันงานไปหนักไปไหนฮะ
เฮ็ดหยังแน่ เฮ็ดหยัง
จักแล้วคันจบ ม.7 เขาก็เอาเข้าอีกแผนกหนึ่งอีก
นั่นบ่
มันบ่ได้อยู่ในไซส์ลาย
เงินเดือนหลายบ่แหละ
เอาก็มันมี
15 มื้อออกตัวหนึ่งได้
เออ 15 มื้อออกตัวหนึ่ง มันมีเงินโอเงินหยัง ซุมที่เฮียนอันจบ ม.จง ม.7 นั่นเป็นคอมเป็นหยังกะเงินเดือนอีกแนวหนึ่งอีกได้
บ่
เออ
ลูกไปสมัครแล้วกันเนาะ
หับคนอยู่นะ
มันบ่แม่นงานหนักจังสิว่า
มีเขาหับอยู่
ยันบ่อดทน เราก็อดอยู่ดอก
เอาเที่ยว เอาเที่ยว เที่ยวเอารถเนาะ มันก็ลงมาเนาะ
รถรับส่งก็มี บ่อยากเที่ยว
รถรับส่งนะ
ผ่านหน้าบ้านอยู่คู่มื้อ อันนั้นขี่รถไปเห็นเปลืองน้ำมันที่
รถก็มีเนาะ
รถขี่สะบัดเสวย บ่แม่นว่าสิคนหลายรถก็
ไปถามก่อน เราเซ็งเดือนหน้าวันที่ 10 ปลายเนี่ย เราเซ็ง ม.7 หาใบประกาศคนที่บอก
มันย้อนแสงรถหน้าดำเนาะ
มันยอด
กินทั้งหัวสิงไคทอดจ้ะพี่น้องเอ้ย หลานถึงเจ้า
หมดเลยฮะ
เทแล้ว
หมดแล้วพุ่นน่ะ ลำหมักของทอดเนาะ
เราหมักของทอด ใส่ถ้วยบ่เอา
ทอดได้ เรากินแบบเป็นมันๆ นอนละ มันยอด
มันหมดพี่น้อง ได้เบิ่งแม่กิน กินได้อะไรคะ แม่ทอด
กินสม หายง่วง
เอิ้นป้าลุงกินนำได้ไหม ลุงเด้อ หาตัวยันแม่กินนำปัดหนีตายห่าเลย
แซ่บบ่แม่
บ่ให้แม่กินนำอีกแล้ว ปัดหนี
เดือนบ่เช้า
ใช่
ฉีกออกไป
เออ มันพวมสิยื้อมือจับ ก็เลยว่า มันสิกินขี้กระเดือนแล้ว เว้าไปแนวนั้น
อ๋อ เพิ่นเอา
โอ้ บ่ทัน
ปากอะไรดีรอเนาะ
บ่นะ
พวมสิยื้อมือจับ
กำลังสิยื้อมือไปจับ จ้าเลย ไง เอาแม่ก็กินนะ แม่ก็เสียต้องลูกอีก
มันกรอบนะ
ญาติแล้ว แม่มินกับแม่อ้นญาติแล้ว
มาเอา
เป้ากินมันวะ สอง
กินส้มบักม่วงไป เฮ็ดกับงำได้นี่ เหลือเล็ก บ่หมดเนาะ เฮากินสามคนเนาะ แกงเห็ดเนาะ เห็ดขมมันเป็นนี่แหละ บ่หมด เห็ดละโงกบ่หยังบ่นะ หมดไว้เห็ดปวกเนาะ
แนวว่า แนวมัน
พอเห็นเขาเจ้าขายหน่อบ่เห็ดปวกเด้อ มื้อนั้นข้อยเบิ่งคลิปเที่ยวหาอยู่ไสเห็ดปวกมื้อนั้น
โอ้ อยู่ในบ้านนั่นแหละ
บ่ชวนเลยว่ะ นางบ่ชวนเฮาได้อ้นเลยว่ะ
นางจอก
นางจอกเพิ่นบ่ มันออก
นางจอกเพิ่นบ่มีหมู่ไป เพิ่นเลยมาชวนข้อย เออ ประมาณแม่ไปเลาะอันนี้แหละ ไป
ได้อีหลีเนาะ
ไปเต็มคุน้อยหนึ่งนะ คุน้อยกันบ่น้อยใหญ่ปานใด บ่ใหญ่ปานใด
ไปอีก
ปันกัน ฮะ
ไปอีกมื้อใดว่าง
แล้วแต่มันเด้ อีนางจอกกันค่ะ
มันฮู้
มันฮู้หมด เออ เฮาก็ไปนำมัน มีแต่มันเก็บ เฮาถ่าย แล้วปันกันว่า แต่ว่าทางถ่ายถ้าเก็บหรือบ่ได้กิน มีแต่มันได้ แต่ว่าปันกันสิเอ้ยแบบ
เอา ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้จ้ะ กินส้มบักม่วงเรียบร้อยแล้ว กินแล้วส้มบักม่วงจ้ะ ลาไปก่อนจ้า ขอให้ส้มบักม่วงกินเลย คันกูนั่งซื่อๆ กูสิบ่ได้คลิปเลย
จักหน่อยนี่เดือน 6
ค่ำเลยเนาะอ้น
เดือน 6 เดือน 7 นี่ มันฮู้จักนะ มันไปเอามาขายนะ นางจอกนะ
บ่แล้วก็เฮาก็อยากหาเองหั้นแหละเนาะ เฮาก็บ่อยากซื้อหั้นแหละเนาะ อ้นเว้าซื่อซะ
มันฮู้ว่ามันอันน่ะออก มันไปผู้เดียวบัดนี้ จังบ่อีหลีรอบ่ได้ไปนำมันเด้อ
กะว่ามันออกน้อยมันก็ชวนอยู่ มันกะว่าออกหลายๆ เนี่ย
มันไปเอาเองมันกะ
มันก็เอาไปขายมันเนาะ มันหาเงินเนาะ
อีจ่อยมันไปมันได้กินได้เท่าไหร่กินเท่าไหร่เงินอีนี่ค่ะ แกมันออกจากเฮือนนะ
ไปนั่งกินเบียร์ยังได้เงิน
คือเจ้าข่อยได้
มันผัดเนาะ
เฮาเราไปนั่งกินเบียร์เสียเงินเฮา
เออ คือกัน อดเออ กูกะ
ออกกันหัน
เฮาก็โอ้ย เล็กๆ น้อยๆ อย่ามันเฮา
แม่นแหละ เบิดแล้ว
นางจอกมันสลาด
ญาติลูกกินเบิดแล้ว
นางจอก
ยอมใจ ยอมใจ ลูกชายหล่ะ
โอ้ น้ำ น้ำ น้ำพ่อ
ลูกชายหล่ะ เอาลูกชายหล่ะ แม่เฒ่าตักน้ำให้หลานแน่
มา มา พุ่น พุ่น ท่อมเฮาได้
นี่ นี่น้ำ นี่ นี่ นี่น้ำ นี่
เออ มา
น้ำเฮาเนี่ย
มา เอาท่อมก่อนเด้อ เอามา มา เปลี่ยนสำลีก่อนเด้อ
พอแล้วเนาะ อาชมใจบักละ อาชมใจบักละ ได้กินแมงทอด ได้กินแมงทอด
จะอยากแล้วเมฆเอ้ย
ปีนี้แคมผักอะ วันอาทิตย์เฮาไปหาขุดเนาะ แถวนาพุ้นเนาะ เลาะพุ้นเนาะ ที่หล่อมันเป็นปีนะ
จักหน่อยก็มันยังน้อย
เดือนหน้านี่ก็มันอันนั้นแหละ
เข้ามาปีนี่ขุดแล้วเมื่อยแล้วเด้อเฮ้ย
นั่น เห็นบ่ เห็นบ่ ปะนาเว้า
แต่ว่าอยากไปอยู่ เรื่องอยากไป แต่ว่า
เมื่อย
มันบ่ได้หลายคือแต่ก่อนแล้ว
มันบ่ได้หลายดอก มันเมื่อย แฮงเฮามันลดถอยลง
เฮาต้องยอมรับความเป็นจริงนะ เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ เฒ่า <laughs> ย้ำแล้วย้ำอีก เฒ่า เว้าย้ำๆ ทางใดเว้า
เฒ่าไปสาคน
เว้าเฒ่ายามใดก็เจ็บใจ เฒ่าแล้ว
ตลอด
พี่น้องเอ้ย เมฆหัวบ่
ใจไว้
เมฆชุดหล่อ
เฒ่า
ไอ้เมฆคนหล่อเนาะ เมฆเนาะ เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย แมงทอด กินได้เลียวรอ อันนี้ทอดมาเฮ็ดเพียง
มากินเลย
โอ้ย ใบมันบ่สด
นะ เออ แม่น
ใบใหม่ๆ อยู่เฮือนข่อยนั่นมันหอมเด้อ
ใบมันบ่สดแล้ว บ๊ายบายดูเมฆ บ๊ายบายป้าลุง บ๊ายบาย บ๊ายบายดู จุบลาดู บ๊ายบาย เบิ่งกล้อง บ๊ายบาย บ๊ายบายดู บ๊ายบาย บ๊ายบายป้าลุงดู เร็ว ป้าลุงคิดฮอดเจ้าได้หั่น เบิ่งป้าลุงเอ้ย เบิ่งในมุมนี่ จักสิเป็นกระเทยนำอ้ายบ่จัก